สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายอีนางพยายามที่จะถ่ายภาพแนวนอน พี่น้องภาพแนวนอนแต่ว่าขากล่องอีนางมันบ่อำนวย พี่น้องคะต้องขอโทษขออภัยเลยอีนางสิมาต้มโอ้ยฮ้อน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  อีนางสิมาต้มเส้นขนมจีนไว้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงกว่าๆจะสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะข้าวเช้ายังไม่ทันกินค่ะ จะมาต้มเส้นขนมจีน เพราะว่าตอนแรกนี้มีนัดมีนัดลงไปกินข้าวกับพี่กับหมู่ มีนัดลงไปกินข้าวกับหมู่เนาะค่ะเนาะ นี่ ต้มเส้นขนมจีนที่นางซื้อมาจากร้านไทยนั่นนะคะต้มไปเลยห่อหนึ่ง เอาใส่ต้มตั้งน้ำตั้งน้ำให้มันเดือดเดือด แล้วก็เอาใส่ลงไป พ่อใหญ่บอกว่าให้ให้ใส่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนแก๊สอ่าแก๊สเอาไว้ใส่ยามหน้าหนาวพี่น้อง แก๊สเก็บไว้เพราะว่าอ่าไฟฟ้าเนี่ยเฮาบ่ค่อยได้มาอยู่นี่เฮาบ่ค่อยได้มาแคมป์แล้วไฟฟ้า เฮาจ่ายเงินค่าไฟฟ้าอยู่แล้วนะพี่น้องนึกออกบ่แล้วไฟฟ้าบ่ค่อยได้ใช้แล้วช่วงอ่า คือช่วงหน้าหนาวอ่ะจะใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าเพราะมันต้องเปิดฮีตตรงฮีตเตอร์เนาะพี่น้องเนาะเปิดทำความร้อนน่ะนะก็เลยว่าอ่าสิเก็บแก๊สเอาไว้เฮ็ดกับข้าวช่วงช่วงหน้าหนาวพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนนี่ก็ให้เฮาใส่ใส่ไฟฟ้าไปเลยพี่น้องคะอีนางซิมีนึ่งข้าวเหนียวนำเนี่ย อีนางแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ ซิมีนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ต้มเส้นขนมจีนแล้วก็เมื่อวานนี้นางซื้อบักกอมาก็จะเอาลงไปกินกันกับหมู่ข้างล่างพี่น้องหมู่อีนางมีแคมปิ้งอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่อีนางให้พ่อใหญ่เพิ่นสูบลมให้อยู่ ที่จริงที่สูบลมจักรยานอีนางอีนางก็มีเด้แต่ว่ามันหายถึกถึกลักพี่น้อง เอออย่าว่าอ่า เมืองนอกบ่มีขโมยเด้ก็มีขโมยเนี่ยยังจักรยานอีนางเนี่ย ฟังฟังทางนี้อีนางสิมีกระเป๋าจักรยานสิติดกระรถเลยพี่น้องจะมีกระเป๋าจักรยานใหญ่ๆแล้วก็จะมีซุงมีสูบอยู่ แล้วประเทศนี้อีนางไปจอดจักรยานอยู่สถานีรถไฟอยู่เมืองโวดนะคะ ตอนที่อีนางยังเฮ็ดงานร้านขายของอยู่เมืองโวดอะนะ อีนางก็อ่าเอาจะเอาเอาจักรยานไปจอดเอาไว้เวลาอีนางกลับบ้านอีนางก็จะล็อกใส่โตใส่โตนี้ล็อก บัดบัดที่นี่เอาไปเอามากระเป๋าหายพี่น้องดีจักรยานบ่หาย กระเป๋ากระเป๋าพ่วงขายนางหายนะซุงสูบหายเบิดเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้นางก็บ่ได้สูบสูบลมมาโดนแล้วเลยอีนางคิดว่าอีนางจะปั่นจักรยานขึ้นเขา ขึ้นเขาไปเก็บอ่า ไปเก็บเห็ดเทิงเขาพูนน่ะจะลองปั่นไปเบิ่งก็เลยให้พ่อใหญ่เพิ่นสูบลมให้ค่ะ แดดก็ฮุบฮุบหายหายค่ะพี่น้องอากาศดีหลายหลายค่ะเดี๋ยวนางสิต่อน้ำต่อน้ำเปิดใส่ตรงนี้หน้าฮ้อนนี่สามารถเปิดน้ำใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นต่อให้แล้วแต่ดีนางลองเปิดเบิ่งก่อน อีเกวัน อบน่ะ Ja, du öppnar นะ โอ้ไหลอยู่หน่อยนึง น้ำไหลอยู่หน่อยนึงพี่น้อง เปิดเอาน้ำก่อน หน้าห้องหน้าห้อนนี้เขาสามารถเปิดน้ำใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะบ่ต้องอ่าลำบากโดยการที่เอาแกลลอนลงไปเปิดน้ำในห้องน้ำข้างล่างสี่หาแกลลอนเพื่อที่จะเอาขึ้นมาใส่พี่น้องค่ะหน้าห้อนเนี่ยเปิดใส่ตรงนี้ได้เลย นี่เห็นปะ ล้างจงล้างจานนี่นั่งก็ล้างตรงนี้ได้เลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกส้มตรงส้มตำเนี่ย อ่าไอ้น่าจะเอาลงไปล้างข้างล่างเพราะว่ามันห้องน้ำห้องครัวห้องครัวข้างล่างมันเป็นท่อน้ำทิ้งใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเฮาล้างเฮาเฮาล้างอยู่แคมป์ตรงเนี้ยมันมันบ่มีท่อน้ำทิ้งพี่น้องมันต่อทิ้งต่อน้ำทิ้งตรงนี้เลยแล้วแมงวันมันหลายจ้ะ แมงวันมันหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเออ คันว่าแบบว่าเป็นพวกอ่า พวกที่กินแห้งๆกินเหม็นๆหรือว่าเป็น น้ำมันหลายๆอีนางอีนางก็เอาใส่ลังแล้วก็ใส่ ถือลงไปล่างข้างล่างข้างล่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำเอาไว้ทา นอก อัน เอาปิดบ่ได้ <laughs> ปิดบ่ได้พี่น้อง นี่จะให้พ่อใหญ่สูบลมให้ ไปต่อก็เครื่องสตาร์ทเครื่องพี่น้องไอ้สตาร์ทรถสตาร์ทเครื่องมาสั้น นี่ พ่อใหญ่ใส่ชุดทำงานเตรียมเตรียมทำงานแล้วจ้ะ เตรียมขูดสีแล้วพี่น้องมึงเถอะโอ้ยขี้ลายมากเลย พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง โอเค มีมีผัวคนเดียว พี่น้อง มีผัวคนเดียวเป็นได้เป็นไฮเบิร์ดได้ทุกอย่าง นางยังไม่ทันได้กินข้าวเลยค่ะต้มเส้นขนมจีนก่อนนี้นั่งอ่าหมูพี่อ้อมแล้วให้แกงไตปลามา พี่อ้อมแล้วให้แกงไตปลามาเดี๋ยวนางสิกินข้าวก็แกงไตปลาเอ้ยกินขนมจีนก็แกงไตปลา นี่จ้ะขนมจีนนี่นางเห็นปะ สมัยแต่อ่าปีแรกๆที่ว่าอีนางมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะปีแรกๆงานแรกที่นางได้เฮ็ดงานอยู่นี่ อยู่นี่ประมาณสองเดือนสองสองเดือนครึ่งค่ะ ก็เลยได้ซื้อตู้แช่ฟรีซนี่มาช่วงช่วงนั้นแหละเพราะว่าอีนางอยู่นี่ตลอดเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดกับคงกับข้าวกินอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> ม่วนเดเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังนี่แหละค่ะ อืมตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้มีคนติดตามหลายดอกพี่น้องค่ะ แต่อีนางก็เฮ็ดไป ตามสไตล์ของอีนางเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างพี่น้องค่ะอีนางเฮ็ดบ่บ่หยุดเฮ็ด จนมาถึงซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดมันก็เฮ็ดอ่ามันมันก็ ตัวของเราเองนะพี่น้องค่ะนึกออกบ่ ตัวเส้นขนมจีนอันนี้ต้มแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าเส้นมันหน่อยพี่น้องนี่นั่งมักกินเส้นขนมจีนหน่อยๆแบบนี้เห็นบ่เนี่ย เส้นหน่อยๆห่อสีเขียวเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อขนมจีนนะมันมีหลากหลายยี่ห้อพี่น้องให้ให้สังเกตเอาเส้นแห้งข้างในที่มันเป็นกลมๆน้อยๆน่ะนะแม่นโลดค่ะเส้นขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังอุ่นแกงไตปลาพี่น้องไตปลาที่พี่อ้อมแล้วไหมาเนาะค่ะเนาะกับหนึ่งข้าวเหนียวนี่ อุ้ยหนูเอาหมอซึ่งหมอซึ่งของอยู่บ้านมานำ จะเอามาหนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ แกงไตปลาพ่อใหญ่เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ ไปเบิ่งพ่อใหญ่ตัดหญ้า พุ่น <laughs> มาล้างผักกันค่ะเมื่อวานเนี่ยเอาผักมามาแช่ตู้เย็นเอาไว้พี่น้องอีนางเปิด เปิดอ่าความเย็นมันแห้งโพดพี่น้องค่ะผักแข็งซ้ำ ลืมลืมข้าวจ้ะ มาเบิ่งมื้อนี้โอ้ยผักแข็งพี่น้องค่ะ ล้างผักก่อนเดี๋ยวสิกินกับอัน แกงไตปลา ให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้าไปก่อนค่ะเพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว แล้วปลูกผักงามงามตัวพี่ออมนะ นี่ ปลูกผักงามดีขนาดเลย